好的，这个游戏呢，就是我们会是呃，主要是分分成两个组，第一组在前面呢，就要把那个新的便利贴贴到自己的身体上，然后呢，就是另外一组是在后面的人呢，要用筷子来夹那新的便利贴，谁在一分钟之内夹的最多，那个就是胜利者。OK，นะฮะเฮ้ยทำไมคุณแปะซ้อนกันขนาดนั้นน่ะ
พี่จีพี่เจิ้นบอกว่าแปะตรงไหนก็ได้ครับ
ขอช่วยกันเนาะ ช่วยกันเนาะ เนาะ อะไรนะ ไม่ผิดครับไม่ผิด ครับผมนะฮะ ได้เลยโก <laughs> อ่ะโอเคช่วยกันช่วยกัน
เราเล่นครับ
ช่วยกันช่วยกันนะฮะช่วยกันนะครับกิจกรรมน่ารักแบบนี้นะครับแต่ว่าความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับยังมีอีกหลากหลายช่วงที่มีความพิเศษนะฮะทุกคนนะฮะแล้วก็เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งครับใครที่มีรูปสวยๆนะฮะฝากติดแฮชแท็กนิดนึงนะครับนะฮะตอนนี้แฮชแท็กสามารถลงได้เรื่อยๆนะครับทุกคนนะฮะกับแฮชแท็กนะครับ จับแทนรักแทนใจและอีกหนึ่งแฮชแท็กนะครับคือจับ หนึ่งหก ที เอช ซี นุนิวครับแล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กครับก็คือจับนะฮะ หนึ่งหก ที เอช Latte First One นั่นเองฮะ อ่าโอเคเท่าไหร่แล้วครบไหม ครบไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ท่านนี้ดีกว่าฮะเรามั่นใจไหมว่าเราจะเป็นผู้ชนะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจมั่นใจใช่ไหมฮะกดดันไหมฮะ
กดดันค่ะ
กดดันใช่ไหมสู้ๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมบอกรางวัลเลยดีกว่าไหมฮะว่ารางวัลเราเป็นอะไร ดีไหม อยากทราบรางวัลไหมจะได้มีแรงกระตุ้นในการเล่นอุ๊ยทำไมตาประกายคนเดียวเลยนะฮะ รางวัลของเราเนี่ยฮะก็คือ ยังไม่บอกนะครับ เดี๋ยวมาสรุปคะแนนก่อนนะฮะ อ๋อโอเครู้แล้วรางวัลอะไร ยังบอกไม่ได้จริงแต่รางวัลดีมากจริง เตรียมกล้องเตรียมกล้องเตรียมกล้อง โอเคไหมอ่ะทุกคนโอเคแล้วโอเคแล้ว
ไม่เออ
ฮะตรงไหน อ่ะโอเค
ครบครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทีมนุนิวอยู่บริเวณด้านหน้านะฮะ โอ้ยหัวใจหล่นนะฮะ
น้องบินน้องบิน
น้องบินนะครับ อุ๊ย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  อะไรนะฮะขอแม็กใช่ไหมฮะ แม็กเลยเหรอ ไม่มีเหรอ นึกว่าขอแม็กซะแล้ว อ่ะหันหน้าหันหน้าหันหน้า โอเค พร้อมไหม อ่าเดี๋ยวคุณคุณสามารถคีปให้กับพี่ท่านนี้คนเดียวนะห้ามข้ามเลนนะห้ามข้ามเลนโอเคนะ
พี่เจิ้นก็คือถ้าคีบแล้วร่วงก็คือเสียไปเลย
ได้ฮะได้หมดเลย
ได้หมดเลย
แล้วแต่แล้วแต่เลยฮะได้เลยครับ พี่พยายามช่วยแล้วได้หมดเลยนะสู้ๆอ่ะฟังเราเหมือนกันนะคีบของตัวเองนะคีบแล้วใส่กล่องนะฮะพร้อมไหมทุกคนพร้อมแล้วเรามีเวลาหนึ่งนาทีครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งจับเวลา เอานู่นตรงกลางเลยตรงกลางเลยฮะเย้เออ center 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 เออตรงกลางเออตรงกลางใช้ช้อนไหมฮะใช้ช้อน เออ กาวกาวก็ดีซะด้วย โอเค สามสิบวินาทีสุดท้าย อ่ะผมให้ใช้อีกมือหนึ่งโอเค และตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกสิบห้าวินาทีครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลาปรบมือ
รู้แล้วครับมันยากเพราะอะไร
อ่ะ ยากไหมลม
เนี่ยบอกให้จัดอีเวนต์ข้างในก็ไม่ไม่จัด
ได้ได้ได้วันหลังวันหลัง
ลมมีใครเปิด
ลม
เออ
วันหลัง
ลมธรรมชาติใช่ไหมลมธรรมชาติ
เริ่มเกมแล้วเปิดพัดลมหรือเปล่าครับทำไมตอนแรกไม่เห็นมีลมเลย
ฮะ นี่ไงพระโลกอันเบลเลอร์เลยข้างบนฮะ
พอเริ่มเกมปุ๊บลม
ลงมาเลยนะอ่ะโอเค
เออลมมา
เกมแรก
ครับ
เดี๋ยวจะมาดูว่าทีมคุณซีได้ไปกี่คะแนนนะครับแต่ว่าเรายังจะไม่นับนะฮะเราจะเล่นสลับกันเล่นก่อนแล้วเราจะมาเขา
ครับ
โอเคครับ
ดาวคะแนนไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นครับ
เดี๋ยวดูจะเข้าใจว่ามันยากอยู่นะ
ขอ เรียนเชิญนะครับทีมคุณซีด้านหน้าได้เลยครับเรียนเชิญครับนี่
ก็ดูยากอยู่นะ
please welcome นะนี่นี่ด้านหน้าได้เลยครับแล้วก็ตอนนี้ครับก็เริ่มแปะได้เลยครับขออนุญาตเรียนเชิญเริ่มแปะได้เลยครับ ขอพูดอีกนะฮะ โอเคครับ สู้ๆครับทุกคนสู้ๆฮะทุกคนเล่นไหม เล่นไหมเอาไหมเดี๋ยวแปะอยู่ข้างล่างเลย ไม่เป็นไรนะไว้งานนะได้ได้ได้ครับได้ครับ อ่าโอเคแปะเลยนะครับ ทุกคนดูตั้งใจมากนี่แบบอย่างที่ถูกต้องนี่คือท่านนี้ ดีมากแปะง่ายอย่างนี้แปะง่ายครับ อ่าได้ครับช่วยกันช่วยกันนะช่วยกันนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวให้ไปทางเวทีนะ
หน่อย ยาดมปะ
ในระหว่างนี้นะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของแฮชแท็กนะทุกคนยังไงก็ฝากแฮชแท็กด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับสำหรับนะครับในช่วงของ Lucky Fan นะครับที่ได้เป็น Exclusive Photo นะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณอีกทีนะครับในการ รวมถึงในการขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีครับรวมถึงกฎระเบียบต่างๆนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวแปะเองได้เลยครับช่วยกันแปะนะครับ โอเค โอเค ได้ครับ ดูตั้งใจกันมากเลยนะทุกคนเนาะ ตั้งใจมากเลยนะฮะ ยังไงก็ทุกคนในระหว่างนี้ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับทั้งหมดของจับด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าไปก่อนกดดันไปก่อนนะ ได้ข่าวว่ายังมีกิจกรรมเยอะมากมายนะฮะที่ให้ทุกคนได้ติดตามกัน แล้วก็ร่วมสนุกกันนั่นเองครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ หากนึกถึงผลิตภัณฑ์นะครับทิชชู่ไม่ว่าจะเป็นจะเป็นทิชชู่นะครับแบบ Natural Soft นะครับรวมถึงทิชชู่เปียกนะครับก็อย่าลืมครับกับผลิตภัณฑ์จับนั่นเองครับรวมถึงเซรั่มน้องใหม่ล่าสุดด้วยนะทุกคนนะครับมีหลายสีหลายแบบสามารถไปเลือกตามทุกสภาพผิวได้เลยนะฮะอ่ะพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมเนาะ ขาดอันหนึ่ง โอเคประมาณนี้เนาะ โอเค สิบห้า สิบหกอีกอันหนึ่งครับผมอ่ะเดี๋ยว แปะให้ขออนุญาตนะครับแปะตรงนี้นะฮะโอเคครับ โอเค อ่ะพร้อมยัง พร้อมไหม พร้อมเนาะ โอเคฮะ คุณดูแปะแน่นๆนะฮะ ใส่กล่องตรงนี้นะครับทุกคนใส่กล่องตรงนี้อ่ะถ้าพร้อมแล้วมีเวลาหนึ่งนาทีถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งจับเวลาครับ นะจะทำได้ไหมจำได้หรือเปล่า อะไรนะฮะ ได้ฮะมาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะนั่นเองครับ สามสิบวิสามสิบวิ อ่าจะมาเขาดาวไปพร้อมๆกัน และตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกสิบห้าวินาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา ปรบมือ อะไรฮะ อะไรนุนิวฮะ มีคนขี้โกงเหรอจริงเหรอจริงเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวมานับคะแนนกันมานับคะแนนกันนะอ่ะและตอนนี้ครับเราก็ได้แข่งเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาเขาดาวคะแนนกันนั่นเองครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับทีมของพี่ซีนะฮะอยู่ฝั่งนี้นะครับกลับมาอยู่ประจำประจำจุดนะครับแล้วก็นุนิวนะ ประจำจุดฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ส่วนที่แปะอยู่บนตัวที่เหลือนะครับสามารถเก็บเป็นที่ระลึกได้นะฮะ <laughs> อ่ะได้ไหมอ่าเก็บก่อนเก็บก่อน
ครับผม
อ่าโอเค โอเคได้ไหม อ่ะ และตอนนี้ เราจะมานับคะแนนไปพร้อมๆกันนะฮะทุกคนนะครับโดยที่จะหยิบมาพร้อมกันทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งมาลุ้นกันว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะครับพร้อมไหมทุกคนนับไป
ครับ
โอเคครับผม
พร้อมๆกันนะถ้าพร้อมแล้ว หยิบครั้งที่หนึ่งฮะ คุณคุณเนาะเหมือนเห็นที่ไหนฮะอ่า ของคุณได้กี่คะแนน อะไร
หยิบครั้งที่หนึ่งได้สามคะแนนครับผม
สามคะแนนนะฮะ
อัน
อ้าว
อ่าจับต่อได้เลยครับอ่า
หนึ่งสองสามสี่ครับ
สี่ครับผม
สี
สี
่
่ อ้าว
ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหกเจ็ดแปดห้ามนับเกินนะ
เอาไปนู้นด้วยใช่ไหมครับ ห้าครับ
เดี๋ยวจะมาดูครับว่าทีมไหนเป็นฝ่ายชนะนะฮะ ดูจากสายตาคุณว่าทีมไหนฝ่ายชนะฝั่งนี้เหรอ
หกเจ็ด
เก้าสิบ
จริงเหรอ
แปดครับแปด
สิบเอ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองครับ
อ่า
สอง
สิบสองฝั่งนี้สิบสี่นะฝั่งนู้นสิบสอง
สิบห้าสิบหกครับผม
ห้าสิบหก อ่า
เจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ด
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
เก้าครับ
สอง
ยี่สิบสอง นะฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ยี่สิบสอง
ใช่ไหม
ยังไม่หมดครับยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
ของคุณเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบห้าครับ
อ๋อยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วนี่ยี่สิบแปดแล้วคุณยี่สิบห้าอยู่ใช่ไหม
ยี่สิบห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก หนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบแปดยังไม่หมดนะ
ยี่สิบหก
ยังไม่หมดด้วย
ยี่สิบเจ็ด
ฮะ
ยี่สิบแปด
อ่า
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเก้า
มีการรียูสกันเกิดขึ้นนะฮะ
อ๋อ อ๋อที่ข่าวเพราะเฮียโกงอะครับ ไม่แล้วหนูไม่เห็นไง
อ่ะตอนนี้นับฝั่งนี้จบที่ยี่สิบห้า
ของเฮียยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า
ฝั่งนู้น ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับ
และผู้ชนะครับคือทีมนุนิวประเมิน บทลงโทษมีฮะบทลงโทษนะครับก็คือคนที่ชนะ อะไรนะไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าคุณสามารถยืนสบายๆสัมผัสความนุ่มของนะครับทิชชู่ Jabs Natural Soft นั่นเองครับเพราะว่าผู้ที่แพ้จะต้องทำการปลอบประโลมผิวโดยการใช้นะครับเป็นทิชชู่ของ Jabs Natural Soft ในการซับเหงื่อให้
อ๋อ รีมูฟใช่ไหมฮะ
อ๋
touch up ให้
รีมูฟเมคอัพมาเลยครับผม
อ
ฮะ รีมูฟเมคอัพเลยเหรอ
เฮีย
อ่ะคนชนะยืนด้านหน้า อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวฝั่งนี้ฝั่งนี้ซับการนะฮะซับการ
อ๋อ ผมไม่ชนะนี่นะ
ฝั่งนู้นซับการนะฝั่งนู้นซับกันนะฮะเพราะฉะนั้นฮะอุปกรณ์ฮะ นี่ทุกคนนะฮะจริงๆนะผมอยากให้ทุกคนนะครับ สัมผัสความนุ่มได้เลยนะฮะ นี่ฝั่งนู้น ปึ๊บคุณจะต้องซับให้ด้านนี้นะครับ อ่ะ อ่ะคุณเผื่อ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 อ่า stand by
เอาเผื่อไว้ใช่ไหมครับ
stand by stand by นะฮะอ่ะแน่นอนครับผู้ที่ชนะนะฮะจะเป็นฝ่ายได้สัมผัสถึงความนุ่มนะครับและความสบาย ผมเก็บก่อนดีกว่านะฮะ
<laughs>
ไม่ปลอดภัยกับผู้ชนะนะครับ โอเคฮะอ่ะเพราะฉะนั้นครับตามกติกาครับ ไม่มีเหรออ่ะ โอเคฮะตามกติกาครับผู้ชนะครับจะต้องยืนแบบสง่าและผู้แพ้จะต้องปลอบประโลมผิวนะครับสาม สอง หนึ่งเรียนเชิญครับ
สง่า
อ่าซับได้เลย
หนูชนะไม่ใช่หรอ
ซับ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 เลย touch up เออตรงไหนก็ได้
ซับหน้า
ซับหน้า
เอ้า ไม่ใช่ซับหน้าผมเหรอ
ซับหน้าให้คนชนะครับคุณซี อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเยื่อกระดาษบริสุทธิ์นั่นเองฮะ กับผลิตภัณฑ์นะครับ Jab Soft Pack Natural Soft กระดาษเช็ดหน้าอเนกประสงค์ เป็นเยื่อกระดาษบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนาสองชั้น สัมผัสนุ่ม ปราศจากสารเรืองแสงและสารฟอกขาวครับ
คืออะไรอ่ะ
หนึ่งแพ็คมี สองร้อยสามสิบ คู่นะฮะ ฝากด้วยนะครับทุกคน อ่ะ เราจะรอเรื่อยๆเสร็จยัง เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับผม
แต่ว่าหน้าเฮียดูมันๆนะ มันไหมนุนิวมันไหม อ่า
เราเล่นครับ
อ่าผัดการผัดการ
เบาๆนะหนูเดี๋ยวเฮียเจ็บอ๋อโอ๊ยอ๋อ
เอา
เจ็บเจ็บ หนูหนูไม่ต้องเหนื่อยหนูตั้งไว้หนูเฮียไปหาหนูเอง
อายมันแล้ว
อ่าเป็นไงบ้างครับสี่ท่าน สี่ท่านเพลินๆเนาะอ่ะประมือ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 ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมนิดนึงเนี่ยถ่ายรูปรวมนิดนึงถ่ายรูป